เฮ้ย ต้องไปไอ้นี่วะยึดตรงกล้องมาไว้วะไกลๆมันจะไปไหนล่ะเฮียมัน mark อะไรมัน mark ไปทำไมข้างหลังวะ ไปทำอะไรวะทำภารกิจของมันแน่เลย
อันนี้มันตามพวก เป็นของ
เนี่ย เออ
ต้องบอกที่คุณชีวิตอยู่เป็นสิ่งที่
เฮ้ย มันก็เลย ไอ้สัสแขนหักวิ่งอยู่ แขนดำเออเออ นี่ใจเย็นดิ
บอก
ตะโขบมีแค่นี้อะไรเฮียก็เป็นลูกซอง ก็เป็นสไนได้ มันไม่ใส่ตะโขบมันดีๆหน่อยวะ
อืม
อะไรวะ
ใช่คือ ของเจ็ด
ปืนอะไรวะ
เป็น ดอกคูณ70ลูกซองเหรอ
เออ อยู่ข้างหลัง
ซอง
ใช้ปืนอะไรวะ โอซินเหมือนกัน
เอฟสองที ใช่ไหม
ใช่ F12K ปืนลูกซอง ถ้าใช้ลูกเจาะเกาะลูกดีๆนะ แตกเนี่ยเคยโดนแล้วตายเลยแม่งทีเดียว ไปไปเพื่อนไปแล้ว มาเนี่ย โอ้ย ยืนใกล้กันจัง
ฝั่ง
ชาบูมาเธอ ชาบูมา เฮ้ยทำไมยิงแล้วมันติดอะไรวะ
อุ้ย
เพิ่มว่ากูเจอคนว่ะที่ทิศอี ยิงไม่ร่วงเลย
สี่
85 85หลังสังกะสีสีฟ้าบ้านหลังคาจั่ว เห็นไหม
อยู่ไหนอะ
เหี้ยไม่ใช่แล้วไปยิงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปได้
ตบยิงแล้ววะ มาตำแหน่งให้ด้วยไฟแล้วกัน
เรื่อง อ๋อฝั่งนี้ที่โดนอยู่เนี่ย
ได้ เบิดอีกลูก
หลังที่ก็มีนะ
หลังนี่เหรอ เห็นนะ เข้ากันแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปนะพี่เดี๋ยวผมทำยา
มีหลายตำแหน่งอยู่ ว่าสไนที่ถืออยู่กล้องแม่งไม่เป็นประโยชน์เลย มันเป็นดอกอะไรติดอยู่บนกล้องอ่ะ มันไม่ได้เป็นกล้อง
รู้สึกสิ่งนะ แต่ตัดตัวเองได้อะไรตัวเองได้แต่ ตัวเองยังมองไม่เป็น แม่ อืม
อืมตัดยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมหลังกำแพงสีฟ้าหลังสังกะสี
30 วิ
สองตัวว่ะสามตัวว่ะเชี่ยแล้ว บอกคุณนอนก่อนคุณนอนก่อนคุณนอนก่อน ไอ้สัตว์ระเบิดหมดแล้วด้วย ไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นตี้เลย
ไม่ ไม่เห็น
70มันแอบอยู่หลังกำแพงสีฟ้าหลังสีฟ้า มีระเบิดเปล่าวะโยนไปหลังกำแพงนี้ เออชาร์จทางนู้นได้ชาร์จทางนั้นได้ชาร์จทางโอ้ยเต็มเลย
เห็นแล้ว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 
ไอ้สัตว์ไม่ตายไม่ตาย ชาร์จได้ตัวที่อยู่หน้าหลังบ้าน
ไม่ได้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  มีตัวมีตัว ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
เหี้ย มีคนมาหลังกูว่ะ เดี๋ยว เพื่อนเพื่อนใจเย็น เพื่อนใจเย็นไอ้สัตว์อย่ามาหลังกู แม่งอะไรหลังกูโอ้ยที่มันอยู่บนบ้านโอ้ยโอ้ย มันอยู่บนบ้านสีแดงในฟาร์ม
ข้างผม
สองตัวเลย สองตัวเลย ชั้นสองเพื่อนไหน
ที่ผมแขนหักขาหักหมดเลย
เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วแม็กหมด
แล้วแม่งอยู่ข้างผมด้วย
แล้วกูข้ามไปไม่ได้ว่ะ
ตาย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  ตายหนึ่ง แต่คิดว่าตาผมไม่มี
ชิบหายแล้วกูไปไม่ได้ เดี๋ยวนะอ้อมก่อน
โคตรโหดเลย
คนดี ชัดเจนว่าคนอะ
ผมจะว่าตามผมจะต้องการ
กู สู้ไม่ไหวนะมันอยู่บนนู้นนะเดี๋ยวกูกำลังออกไป ไม่ใช่ ไอ้ตรงมึงอะหมดแต่ไอ้ตรงกูอะแม่งเข้ามาข้างหลังกูแล้วแม่งขึ้นไปบนบ้านชั้นสองแล้วสองคน แต่กูยิงไปแล้วไม่รู้ว่า เป็นไงบ้าง โอ้โหเชี่ยแล้วอยู่ไกลกันมึงวะ
ไม่มีทำงานคิดว่าตาผมไม่มีอะ
กูมี หาที่ลงแอบก่อน นี่เอามาหลังนี่ดีกว่า ข้างล่างเนี่ย
ที่ไหน
นี่อยู่ด้านหลังมึง เฮ้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไปนี่เดี๋ยว
บอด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 หรือคน บอดหรือคนไม่รู้ในตู้แดง ผมมาว่านี่ พี่ใจเย็น ตู้ ล็อก
โอ้เหี้ย แล้วคานมาเอาของได้ไหมหรือว่ากูไปชุบได้
ไม่ได้พี่ต้องมาเจอกัน แต่มันอยู่ในตู้แดง
ถ้างั้นกูช้าก่อน
ผมไม่เจ็บ
ไอ้สัตว์
ผมบอกเลยพี่
อืมถึงชุบเพื่อนครั้งแรกเนี่ยเฮ้ย
พี่ชาติต่างผมหมดอ่ะ จะหายน้ำด้วย
น้ำมีน้ำมี
เรื่องมากเพราะว่าน้ำเลย
ชุดผ่าตัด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  เอาใช้ก่อนเลย
ใจเย็นดิอย่าร้องเยอะ
ปัญหาคือไอ้เหี้ยแม็กก็หมด แม็กไอ้ตัววิกเตอร์กูหมด เหลือแต่แม็กซ์ไนแล้วก็ ต้องมียาใหญ่ปะ
ไม่มีพี่
เอานี่ไปอันนี้ไปชุดหนึ่ง มีเยอะ เอาอะไรอีกไหม ทำแผลไหม
ไม่ใช่ผ่าตัดหรอกตอนนี้
เอ้าเมื่อกี้นี่ไง
เมื่อกี้ไม่ใช่
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอที่มี8 อันอ่ะนะ
ใช่
แล้วใช้หมดแล้วด้วย
ตังค์ไม่หมด
นั่นคืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูเอามากูนึกว่าชุดผ่าตัดด้วย
อ๋อใช่พี่ใช่ใช่ใช่
มี8 อันอ่ะมันแบกได้เอาไว้
อ๋อมันใช้ครั้งหนึ่งต่อหนึ่งจุด
มันใช้8 ครั้งอ่ะกล่องเนี้ย
แล้วผมมากทุกจุดอ่ะ
เออกูมีอีกมึงใช้เหอะ เอ้ยไม่มีแล้วกูมีแต่ยาใหญ่
ขาสองข้าง แล้วก็สะโพก แขนสองข้าง
ถ้างั้นเดี๋ยวชุบมันเสร็จต้องคงต้องหาวิธีกลับแล้วนะ
มาผ่า
เล่นไม่ไหวเล่นไม่ไหว นี่เราข้ามมาจะกลับอยู่แล้วนี่หว่า
เออ
เพื่อนเรามันไปถึงแล้ว
ที่ไปเช็คของไอ้ตัวที่ผมตา
งั้นมึงเอานี่ไปก่อน อันนี้น่าจะช่วยได้ แหมสัตว์แม่งยิงคนเลยนะไอ้เหี้ยเฮ้ยปืนกูชอบ UMP 45มา
ไม่ใช่ตัวนั้นเลย
เฮ้ยตัวนี้ผู้หญิงเนี่ยไอ้เหี้ยใส่ชุดผู้หญิงเนี่ยไอ้เหี้ยมันคนนี่หว่า มันเป็นคนที่ว่าแบบ มาเล่นเป็นเหมือนบอทอ่ะ
ตอนนี้ตรง
เอาแล้วทำไมมันเออมันมาเล่นได้หวะ
โอ้ตัวนี้ขาว
เวล17โอ้โห สู้พี่ได้ยังไง อุ้ยเทียบเป็นฟอสเป็นเอ้ยเฮ้ยใครมาใครมา มึงหายยังเนี่ย เทียบแล้วกระเป๋าแม่งหูย โอ้ยเหี้ย โอ้ย เต็มเป้เต็มเป้ เป้ สัตว์เอ้ย ม้วนได้แต่มันตะแคงไม่ได้วะ ปะ เอาเป็น
เนี่ยตัวให้ ที่มาให้หน่อย จุดเก่า
เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะ มาแล้วนะ สีเขียว ต่อไป อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เป็นแบบ
เนี่ยข้างหน้าเรามีบอลอีกเยอะ ต้องเดินเข้าในป่าอย่างนี้นะอันตราย
เก็บทุกอย่าง
เฮ้ย ปืนลั่นเหรอ ปืนกูหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่ใช่ปืนลั่นแล้วไอ้เหี้ย คนยิงมา อุ้ยเชี่ยอยู่
ลงบ้าลงบ้าลงบ้าพี่ระวังทำไม
เออ อะไรขนาดนั้นหมด ไอ้เชี่ยเลย โอ้โห เนี่ยมีทนายแบบนี้อยู่ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โหของเต็มเป๋าเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว เก็บแบบกันดิ เฮ้ยไม่ต้องเก็บ ลองเทสเลย
ไม่เยอะพี่ผมลองแล้ว
ลองเหรอ
ลองแล้ว แค่ที่ผมตายแล้วพี่เก็บของแล้ว
ไม่ใช่เพื่อมึงหันทางไหนไม่ใช่เออบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ ถ้ามึงคิดว่ามึงสู้ไม่ไหวมึงไปคิดเลย แต่ในไม่อันตราย เดี๋ยวระวังนะมันมีปืนนั่นนะเฮ้ยมันอยู่ชั้นสอง เนี่ยอยู่ชั้นบนชั้นบนชั้นบน เห็นไหม ยิงมาสาดไปก่อนสาดแล้ววิ่งเข้าไปไอ้ที่มีคนเข้ามาข้าง โอ้ยเหี้ยพวกนี้แม่งเล่นมีแผนนี่หว่าเนี่ย เออมันอันตรายแล้วชิบหายแล้วสองหนุ่มอุ้ย เอ้ยโอ้โหหลบทัน โอ้โหเหี้ยโคตรลุ้นเลย นั่นแหละต้นไม้แม่งโผล่มาแน่ เออเข้าหัวดิครับไปลุย
เฮ้ย
หางไอ้สัตว์
เฮ้ย อาหารไม่มี
จะตายเหรอ
หิวเว้ย
เดี๋ยวเอาที่ศพมันเลยลุยก่อน ไม่ไปข้างบนเลยฆ่าแม่งก่อนให้หมด ไม่หิวตายหรอกเออ
ยากเลย เนี่ยวะ
อยู่ เอา บนสุดระวังระวัง เอ้าแน่นอนอ่ะ เอ้ยใช่เหรอ
ไม่ใช่
ยังไงยังไง เล็งอะไรอยู่เอ้ยเล็งอะไรอยู่เอ้ย นอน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 เออเนี่ยนี่ชุดแม่งสุดยอดเลยว่ะ ใจเย็นหนึ่งไว้เฮียมันรอคนวิ่งมาไปดู
ไม่มีอาหาร ก็ดู
ไปที่ศพกูเลยมี อยู่มองจาก ไอ้นี่ออกไป
ดูตรงนี้
เออ เอ้ยมีคนมาเพิ่ม เอาเฮียนั่งทำเฮียอะไรนะครับมีดมีดมีด โอ้โห ถ้ามีดนะเมื่อกี้นะก็คือปาดคอแม่งเลยเฮีย
เขาโว้ มาไงวะ
ไอ้เฮียทหารไทยปะเนี่ยคาโวเนี่ย ไอ้เฮียแม่งนั่งเฉยไอ้สัตว์หลุดหรือมันโดของอยู่แน่เลย นะ
เออโทษของบอลตัวนี้
โดของอยู่มันไม่เห็นเออ โอ้ยเฮีย
ไม่เอาไม่ได้ไหมกูตกใจ อ้าว รู้ของโง่ป่ะ
ไปเอาอาหารที่กูออก แต่ก็ต้องรีบกลับ ไอ้นี่โดนเข้าหัวตรงนี้เนี่ยเห็นเลยหัวโผล่หัวมา อยู่ น่าจะ น่าจะทางซ้ายกว่านี้ เพราะกูเล็งที่บ้านอยู่อะ เออ เวลา15 นาทีกลับได้
คนหน้านะดังเล่า
ของเยอะ ของเต็มเป้อะถ้ามึงเอาเป้ไปได้อีกอันหนึ่งนะโคตรดีอะ อืมหาเพื่อนเล่นไม่ได้ครบปีทีวะเกมแม่งโคตรเหนื่อย ใครดูคลิปนี้ก็มาเป็นเพื่อนหน่อยนะครับผมหาเพื่อนเล่น
โอ้โหเป็นคนเป้งเลย
เรื่องแล้ว ฟ้ามันแหลกเลย ไม่ได้อยู่
เก้า
อะไรอะน้ำหนักเกิน ทำไมน้ำหนักเกินวะ อย่าตายนะเอาให้รอดนะ
เอา
เออ เอาแค่รอด เอ้ยระวังเอ้ยระวังเอ้ยเอ้ย ตั้ม
เปลี่ยนกระสุนหมดอีกแล้ว
ก๊อก78ก๊อก8เอ้ยคนเอ้ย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 ระวังคนคน
เดี๋ยวหมด
ทำไมมันเดินงั้นน่ะ เอ้ย ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง ไอ้เหี้ยบอทแม่งอย่างเก่งอะจะบอกว่าบอท ตาย ตายปะ ไอ้เหี้ยบอทแม่งเดินโคตร ล็อกหลบเลย อันนี้มึงใช้ก๊อก17เหรอไม่ใช่ก๊อก18วะ
เป็นเปลืองเกลือดี
ใช้ก๊อก18ซื้อกระสุนก๊อก17มาใส่แล้วก็ซื้อแม็กยาวมาใส่ แต่งดอทหน้าดอทหลังมากดยิงออโต้ปรึ้ง ก็คือว่าจะซื้อรางใส่ดอทมันไม่มีรางหลังมา ของก๊อกอะ อย่ารางหน้าใช้ไม่ถนัดก็เลยไม่เอา แต่งไว้สองกระบอก ก๊อก18ยังไม่ได้เอามาเล่น บอกแต่งไว้กะมาเล่นกับพวกสไนปืนเคาะอะไรบอกจะได้ช่วยได้
อืม
นะจากใส่กระสุนนะ เดินไป ถึงแล้วจะถึงแล้ว มีนะระวังนะไอ้เหี้ย เออไม่เข้าตรงนี้เหรอมันจะถึงแล้วเลยแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้า
เฮ้ยเออ นั่ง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  จากไหนอ่ะ หาดิ จากสไนด้วยนะยิงมาน่ะ
ไม่รู้รอดไหม
ไอ้เหี้ยยิงมานัดเดียวด้วย โอ้โหรอดมาได้